ทำไมต้องคานสักทีก็ไม่เข้าใจ
มันไม่ใช่ Hongyok
ไม่แล้วประเด็นฉันตอบแกแต่เขาไปถามพี่นันต่อว่าว่าสอนว่าสอนของหนูค่ะเหรอคืองง จริง
ไม่โดนฉันก็ไม่รู้
หนึ่ง
ก็เสียวนะว่าถึงแบบมาตอบพี่อะ ตอนแรกอะ
ๆก็ตอนแรกก็ว่าจะตอบแต่ดูหน้าแล้วแบบเดี๋ยวสงสาร
ต่ออะไรเหรอ
ถามว่าแล้วใครสอนใครคือเขาต้อง
ตอนบนเวทีพี่ พี่สานีถามอะ
พี่ว่าเขาต้องรู้มาอยู่แล้วว่าแบบว่าเห็นพี่นันสอนนึกว่าพี่จะตอบพี่นัน อ๋อเผ็ดอ่ะเผ็ดอ่ะ อร่อยจัง
พี่หงยงตอบใคร
ตอบฟุก
โต๊ะนั้นไม่ให้เรากิน
แล้วพอพอฟุกตอบเสร็จเขาก็ถามฟุกว่าชอบคานเหรอฟุกบอกอ๋อเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคราวนี้เขาก็ถามมาถามพี่นันต่ออ๋อแล้วไปสอนเขาคานด้วย
ฉันไม่น่าไปสอนคานเลยเขาไม่ได้เกี่ยวเลย เห็นแล้วมันอดไม่ได้
จะต้องเปลี่ยน
แต่ว่าจริงๆมันคานตลกปะ
ไม่รู้มองไม่เห็น อ๋อถึงงอนหลวมไม่มาก
ไม่เพราะว่า
เพื่อนเราเพื่อนเรา